สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมจะมาตัดทรงนักเรียนให้ดูหัวน้องคนนี้มันสวยด้วย เออ แล้วก็ในช่องก็ยังไม่มีทรงนักเรียน ก็จะได้ลงไว้เลยเผื่อช่างใหม่ๆเขาเข้ามาดูไม่เห็น ได้ครบทุกทรง หัวน้องคนนี้ หัวมันกลมดี หัวมันสวยดี ผมก็เลยเออ ไหนๆก็ถ่ายคลิปเลยแล้วกัน ทรงนักเรียนนี่เป็นทรงเริ่มต้นของผมแล้วก็ช่างหลายๆคนจะเป็นช่างตัดผมได้ต้องผ่านทรงนี้กันทุกคน เป็นหัวรองแบตเตอเลี่ยน เป็นหัวรองหวี เห็นไหมครับ ผมจะไถ ไถแบบนี้ ไปช่วงโค้งข้างหลังเลย พี่ๆก็ลองสังเกตดูนะ ขั้นตอนการทำงาน ดูกันจับแบตเตอเลี่ยน อันนี้เป็นหัวสุดท้ายแล้วนะ ตัดมาทั้งวันแล้วอาจจะดูเพลียๆหน่อยวันนี้ก็เกือบสาม สามทุ่มอ่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ ผมจะไถโค้งใต้ขวัญ อ่ะ มาไถข้างหนึ่งกันครับ ทำเหมือนเดิม ไถให้ไปช่วงโค้งใต้ขวัญ เห็นไหมครับ ดูการเอียงหน้าฟัน เห็นไหมครับ หน้าฟันแบตเตอเลี่ยน อย่าไปทำให้มันยากครับ เราทำให้มันง่ายๆไว้ ก็เก็บผมก็จะเก็บผมข้างล่างไปเลย ไถทีเดียวไปเลย ว่าจะเร่งคลิปก็เดี๋ยวมันจะนาเร็วเกินพูดไม่ทัน ไถเกลี้ยงนะครับพี่ๆ เออ ถ้าอยากมีให้ผมปรับปรุงตรงไหน หรือว่าให้ผมข้อบกพร่องตรงไหน พี่ๆก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ เพราะบางทีผมก็เออลงคลิปไปก็ไม่ได้ทันได้ดูตัวเอง มานั่งพิจารณาว่าทำแบบไหนดีแบบไหนดี พี่ๆช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ นะครับ ผมจะจับแล้วลูบตามกะโหลกศีรษะของน้องเลย ไถย้ำๆบ่อยๆแบบที่ผมบอก อันนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการเคลียร์ผมด้านล่างนะครับ ทรงผมนักเรียนช่างใหม่ๆที่จะงงกันก็คือข้างบนไอ้ตรงช่วงเขาเรียกอะไรกะโหลกลูกแก้วอะไรนั่นหรอ ตอนเรียนเริ่มเริ่มเรียนผมก็ยากอยู่นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะจับแบตเตอเลี่ยนยังไง งงจับไม่เคยทำเนาะ พอเราฝึกไปเรื่อยๆมันก็รู้เอง เอามาดูใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะ จะได้เห็นชัดๆนี่แล้วผมก็จะไถขึ้นปีกนิดนึง เสร็จประมาณหนึ่งส่วนสามของงานด้านบนทั้งหมด โอเคไหมพี่ พี่เข้าใจคำว่าวงกลมไหมวงกลมอ่ะ ไอช่วงที่จะตัดขึ้นตรงอ่ะ มุมของวงกลมอ่ะ นั่นแหละผมจะไถออกไปให้มันเป็นแบบนั้น เพราะว่า มันจะทำให้เราอ่ะ เก็บไอ้เก็บเก็บขอบง่ายมันมีพื้นที่ให้เราทำงานอ่ะพี่เข้าใจปะเห็นไหมผมก็ใช้หวีเก็บอีกทีหนึ่งเลยหวีเราก็จะตั้งตรงไปเลยนะพี่อันนี้คือ รูปวงกลมของศีรษะน้องใช่ไหมเราก็จะตัดมุม มุมช่วงโค้งไอ้ลูกแก้วอะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะใช้หวีเฉียงขึ้น หวีเก็บผมด้านบนเฉียงขึ้น โอเคไหมหรือถ้าไม่ใช้หวีแบบผมก็ใช้เป็นฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ไถประมาณสองส่วน ของงานทั้งหมดนี่แล้วผมเก็บขอบแล้วไถเพลินๆขึ้นไปเลยอันนี้ผมจะ ปรับฟัน ปรับฟันลงแล้วนะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า ฟันเปล่าดูดูวิธีการจับแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมมันก็จะลบง่ายเลย ไม่ได้เอียงไม่ได้หันกล้องไปฝั่งนึงให้ดูเนาะกลมหัวลูกศีรษะเป็นวงกลม เฉียงขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันเผื่อ จะได้เข้าใจเออแล้วก็เก็บตอนนี้มันก็อยู่ในขั้นตอนการเก็บขอบเก็บรายละเอียดไอ้ช่วงขอบแค่นั้นแหละครับทรงนักเรียนมาต่อเชื่อมจะเชื่อมไกลแล้ว ช่วงขอบข้างๆนะครับผมจะตั้งหวีขึ้นแล้วก็โค้งตาม มุมโค้งศีรษะของน้องไปเลยแล้วก็เอียง หวี ขึ้นนิดนึงปาดไปทีละหน้าหวีนะครับค่อยๆทำนะขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะ ใครที่อยากได้ความยาวกว่านี้ก็ใช้เป็นฟันรองก็ได้หรือว่าเราก็เผินหวีให้มันสูงขึ้น แต่ทรงนักเรียนที่ ร้านผมที่ผมตัดผมจะตัดประมาณนี้ทรงนักเรียนแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันอีกพี่อยู่ที่ความเข้าใจของช่าง เห็นไหมพี่มันจะมีขอบ พี่ต้องสังเกตดูนะว่าผมลบขอบยังไงปรับฟันขึ้นแล้ว ไอ้ปรับฟันลง ถ่ายขึ้นเผินๆเบาๆแล้วก็เก็บขอบในช่วงมุมผมก็เก็บ บางทีมันก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจนะพี่ๆผมพยายามเรามันจะตายแบบไม่ใช่สายตำราเรามันผ่าน การลงมือทำมาคำพูดคำจามันก็ผมไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่า ก็อยากอธิบายให้พี่ๆเข้าใจมากที่สุดแล้วกันนะครับเห็นไหมครับยังมีขอบอยู่ฟันแล้วก็เผินเบาๆต้องต้องเผินนะตรงเนี้ยต้องเผินเพราะว่า ถ้ากดโค้งไปเลยก็จะแหว่งอีกช่วงมุมช่วงอะไรพวกเนี้ย เราต้อง ตั้งหน้าฟันของแบตเตอรี่ให้ดีอ่ะหมดละขอบเริ่มหายแล้วอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนเดิมเห็นไหมพี่ นี่เนี่ยพี่ลองสังเกตตอนที่ผมเอียงเอียงหวีเห็นไหม เห็นไหม เห็นหรือเปล่าเออหันมาหน่อยจะได้เห็นชัดๆขอบช่วงที่ผมถ่ายก็ออกมาแล้วเห็นไหมลบขอบฝั่งนี้ดูฝั่งนี้น่าจะเห็นชัดขึ้นเห็นไหมครับ วิธีการตั้งหวียังไงเออ เอียงขึ้นไปข้างบนเห็นไหมครับ เหลาให้มันกลมที่สุด พี่ดูนะว่าผม เผยยังไงสะบัดแบตเตอรี่ยังไงสังเกตดูนะครับ เนี่ยอะไรผมช่วงหลังหูเนี่ยต้องเก็บให้มันดีๆนะผมเคยเจอลูกค้าเขาบ่นว่า บางร้านอะคือเขาไม่ไม่ได้เก็บผมข้างหูอะไอ้เนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ย มันเดออกมาเลยไง แล้วแม่เขาเหมือนดูลูกกันมั้ง เห็นก็ บ่นไง บ่นลูกค้าเขาก็บ่นของเขาไปเรื่อยเออบางทีเราได้เห็นว่าเขาบ่นยังไงก็ จะได้ไม่ทำให้อย่างเงี้ยเอามาปรับปรุงเอาเหลาให้กลมที่สุด แล้วก็ต้องเหลือเนื้อผม ช่วงโค้งด้วย โค้งลงข้างหน้าครับแต่ไอ้ผมน้องคนนี้มันเขาเรียกอะไร มันมันรูปไปตามหัวศีรษะเออมันจะตัดง่ายหน่อย ส่วนไอ้ผมชี้ๆอ่ะมันจะอธิบายได้ชัดกว่าเวลาเราตั้งหวีตรงอะพี่ ไอ้นี่มันหัวโค้งลง เห็นไหมขอบออกหมดแล้ว เป็นไงพี่ๆได้เอาเทคนิคของผมไปใช้บ้างไหมเป็นยังไง ง่ายขึ้นไหม เทคนิคฟันรองสามเบอร์อันนี้ก็เก็บผมหน้าผมก็จะ เห็นไหมมันจะมีมันจะมีรอยเชื่อมมีไกด์มีอะไรต่างๆให้เราเชื่อมกันอยู่ ต่อให้เราไม่ได้มีความรู้เราก็รู้เองว่ามันต้องเชื่อมกันนะพี่เราไม่เคยทำเรื่องอะไรเงี้ยเราก็รู้อยู่ดีว่าเออมันก็ควรจะเชื่อมกันไม่งั้นจะแหว่งอะไรเงี้ยมันเป็นเซนส์อ่ะ ผมจะเก็บไปปลายนิดเดียว ออกมาประมาณนี้เลยพี่ทรงนักเรียนต้องหัดบ่อยๆเลยอะทรงนักเรียนอะ หาเด็กมาตัด เนี่ยทรงเด็กนี่แหละทรงนักเรียนนี่แหละจะเป็นทรงที่แบบให้เราได้ลองจับ แบตเตอเลี่ยนเออพลิกซ้ายพลิกขวาจับหวีอะไรเงี้ยลองใช้กรรไกรอะไรลองลองได้หมดแต่ถ้าเป็นหัวผู้ใหญ่เราก็จะเออเขาเป็นผู้ใหญ่เขาแก่แล้วหรือว่าเขาอายุเยอะแล้วเงี้ย เราก็จะไม่ค่อยกล้าทำเยอะ เก็บผมหน้านิดนึง เหมือนฟิลกันหน้าแหละครับเออหัวนี้ผมจะกันให้น้องมันเพราะว่าข้างหน้ามันสวยอะเออถ้ากันก็จะเท่หน่อย แต่จริงๆบางเรียนโรงเรียนเขาก็ไม่ให้กันแบบแบบในรูปปกคลิปแหละครับ ผมกันหน้าให้น้อง ถ้าไม่กันก็เสร็จละประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงเคลียร์ผมช่วงด้านล่างให้มันเกลี้ยงกว่านี้เออใช้ trimmer เก็บพวกขนอ่อนนี่ผมก็ปล่อยละเห็นไหมไม่มีขอบเลยลบขอบออกให้หมด ผมช่วงกลางๆของน้องมันจะหนานะมันก็เลยดูเข้มอะไรเงี้ยก็เลยเออกันให้มันดูดีขึ้นหน่อย เด็กมันชอบอะไรที่แบบเออผิดระเบียบหน่อยอะ <laughs> อะไรที่ฝ่าฝืนกฎ ชอบไปทำเอยบากคิ้วเอยทำนู่นทำนี่ทำนั่น ทรงนักเรียนนี่โอ้โหหลายๆวันได้ตัดทีนึงนะ นี่น่าจะหัวแรกของอาทิตย์นี้เลยมั้ง ผมได้ตัด เสร็จแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเสร็จแล้วแหละ อันนี้แค่ แต่งๆเติมๆนิดนึง มีข้อสงสัยอะไรไหมพี่ก็ถามกันมานะครับ เราผมมามองงานตัวเองผมไม่เคยมองงานว่าตัวเองสวยสุดๆแล้วนะ ผมก็จะดูหาว่าตัวเองมีตำหนิตรงไหน สมมุติปล่อยไปแล้วก็เฮ้ยเรามีตำหนิตรงนี้ไงเราจะได้พัฒนางานต่อไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าโอ้ยเราแม่งตัดสวยว่ะ เราแม่งตัดดีว่ะอะไรเงี้ย เราจะไม่หยุดเลยเราจะหยุดพัฒนา เราเหมือนแบบเหลิงอะสวยหรือว่าไม่สวยให้คนอื่นเขาพูดครับ ให้ลูกค้าเขาพูดกันเอง เราหาผมหาแต่ข้อบกพร่องของตัวเอง เห็นแต่ข้อบกพร่องของตัวเอง มันจะทำให้เราแบบไม่หยุดพัฒนา เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับ เสร็จละ ผมก็ปัดผมทาแป้งให้น้องอะไรพวกนี้ก็หมดแล้วล่ะครับ อันนี้ผมจะใช้หวีซอยเก็บ เชื่อมนิด บางรอยต่อหวีเราเชื่อมกันไม่ไม่สนิทอย่างเงี้ย ก็กรรไกรซอยมันก็มีข้อดีอย่างนึงก็คือเอาไว้ลบ ลบช่วงต่อหวีอะไรเงี้ยให้มัน balance กัน ให้มัน smooth แล้วก็จิ้มดูไว้ตรงไหนที่แบตเตอรี่เรามันเก็บไม่ได้ก็ใช้หวีซอยแงบๆเข้าไปหน่อย ลบ รอยดำๆของผมที่มันกระจุกกันเงี้ย ใช้แบตเตอรี่เก็บไม่ได้เงี้ยเอาล่ะ น่าจะประมาณนี้แหละ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันนะครับ